ถ้าพูดถึงการทำงานมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะครับ พูดเลยว่าเห็นผีจะๆเนี่ยนะฮะแค่ สี่ ครั้งเท่านั้นครับ โอ้ย พูดแล้วขนลุกนะฮะภาพนะยังจำได้ติดตาอยู่เลยครับมีทั้งผีตานีผีเปรตผีปอบผีกระสือ ลองหลับตานึกภาพตามนะครับ ตัวมันจะยาวๆยาวๆเลยแหละเขียวเขียวส้มส้มหนึบหนึบหยุ่นหยุ่นนี่ฮะเพลมอกัมมี่ผีไทยตัวยาวตัวใหญ่มีทั้งผีตานีผีเปรตผีปอบผีกระสือนี่ มาแล้วโอ้โห โอ้ย เพลมอกัมมี่ผีไทยหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศราคา ยี่สิบห้า บาทเพลมอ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 